พามาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะโดยในเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะกับมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดยะลาซึ่งล่าสุดเนี่ยจังหวัดยะลาเนี่ยโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็ได้
ครับ
บูรณาการกับภาคีเครือข่ายค่ะจัดงานในครั้งนี้ขึ้นเป็นครั้งที่ สิบแปดนะคะต้องบอกเลยค่ะว่ายิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างอบจยะลาค่ะแล้วก็ชมรมตาดีกาจังหวัดยะลารวมไปถึงอำเภอกาบางด้วยนะคะสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนตาดีกาค่ะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีเวทีแสดงความสามารถค่ะเกิดการพัฒนาตนเองในทักษะด้านต่างๆค่ะซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมได้จากก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจยะลาค่ะ
ครับ
กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรม มหกรรมตาดีการะดับจังหวัดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาบูรณาการกับอำเภอกาบัง และก็องค์การบริหารส่วนตำบลกาบัง ชมรมตาดีกาจังหวัดยะลาและก็ชมรมตาดีกาทุกอำเภอเป็นการดำเนินการต่อเนื่องจากที่ทางชมรมตาดีกาแต่ละอำเภอเขาได้ดำเนินการในเรื่องของการคัดตัวแทนเข้ามา แข่งขันในระดับจังหวัดผู้ที่ชนะเลิศในกิจกรรมทั้งภาคสนามภาคเวทีและก็ภาควิชาการก็จะเป็นตัวแทนของจังหวัดยะลาไปแข่งขันในระดับมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเราจะจัดขึ้นประมาณสิงหาคม
มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดยะลาครั้งที่ สิบแปด สุดยิ่งใหญ่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่จังหวัดยะลาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีเวทีแสดงความสามารถและทำกิจกรรมร่วมกันเกิดการพัฒนาทักษะด้านวิชาการศาสนาและด้านกีฬาสามารถนำสิ่งที่ได้รับไปพัฒนาตนเองอย่างมีคุณภาพโดยอบจยะลาเล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนสอดคล้องกับวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของท้องถิ่นตลอดจนเพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์การจัดการเรียนการสอนตาดีกาจึงได้บูรณาการหลายภาคส่วนในพื้นที่จัดโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือตาดีกาศูนย์กลางการจัดการเรียนการสอนของศาสนาอิสลามเบื้องต้นซึ่งจะมีการเรียนการสอนในช่วงวันเสาร์และอาทิตย์เป็นการศึกษาภาคบังคับระดับพื้นฐานให้แก่เด็กและเยาวชนมุสลิมในพื้นที่เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เป็นคนดีมีความประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนาโดยตาดีกานั้นถือเป็นรากฐานและจุดเริ่มต้นที่ดีของการศึกษาการทำนุบำรุงศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
เรามีการแข่งขันภาคเวทีก็มีการแข่งขันอานาซีดและก็อ่านกุรอาน และก็การบรรยายธรรมภาคสนามมีการแข่งขันฟุตบอลชายวอลเลย์บอลหญิง และก็ตะกร้อชายนะครับ ภาควิชาการตอบปัญหาด้านทางศาสนา แล้วก็คัดลายมือภาษาอาหรับเรียงความภาษามลายูครับนโยบายอบจท่านนายกบอกว่าอำเภอไหนพร้อมให้อำเภอนั้นเป็นเจ้าภาพโดยการสนับสนุนงบประมาณของอบจมาปีนี้อำเภอกาบังเป็นเจ้าภาพนะครับปีหน้าทางอำเภอเบตงรับเป็นเจ้าภาพครับ
ผมต้องขอชื่นชมนะครับทางคณะครูผู้สอนโรงเรียนตาดิกา รวมทั้งกรรมการชมรมที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนตาดิกาได้แสดงศักยภาพมีการพัฒนาศักยภาพทั้งด้านคุณธรรมจริยธรรมทั้งในเรื่องกีฬาต่างๆซึ่งเด็กเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเพราะฉะนั้นการวางรากฐานตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เด็กเหล่านี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ยังมือกุ้งชะกันชีวา มาแข่งอานาซิส ตื่นเต้น
ใครฝึกซ้อมให้
เจกู เออคุณครู วันนี้ผมพร้อมมากเลยครับ สนุก
มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดยะลา นอกจากจะส่งเสริมการแสดงออกของนักเรียนแล้ว ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการเรียนการสอน สร้างสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างนักเรียนและครู รวมไปถึงหน่วยงานราชการ และประชาชนในพื้นที่ ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมเกิดความรักความสามัคคี สร้างรอยยิ้ม และความสนุกสนาน อีกทั้งยังได้ค้นหาเยาวชนคนเก่ง ไปเป็นตัวแทนจังหวัด สร้างชื่อเสียงด้านวิชาการและศาสนา แสดงศักยภาพของเยาวชนจังหวัดยะลาสู่สายตาคนในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยอบจ.ยะลายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าสนับสนุนกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะและศักยภาพของเยาวชน ทั้งเรื่องการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สร้างสุขสร้างสังคมให้มีคุณภาพสืบไป